นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เชลยรักจอมราชันแต่งโดย Anutta ตอนที่ 14 จามิน่า ลูกสาวของนายทหารมือดีจึงได้รับความสนใจจากกลุ่มพ่อค้าที่สาวน้อยคงไม่มีทางรู้ได้เลยว่าทั้งหมดนั้นคือคนที่จามิน่าควรจะกลัวที่สุด จามิน่ามองชาลินีด้วยความสนใจ สาวน้อยรีบเข้าใกล้เธออย่างฝากเนื้อฝากตัว เอาละจามิน่า เจ้าบอกสิว่าเจ้าอยู่ที่ไหนกัน ข้าอยู่ที่โรงหมอ จามิน่าชี้นิ้วไปตามทาง ฟาฮัดได้ยินดังนั้นก็ตื่นเต้น งั้นเจ้ารีบพาข้าไปหาท่านหมอได้หรือไม่ ได้สิ จามินาจับจูงมือของชาลินีเดินนำไปก่อน ก่อนจะหันไปมองฟาคัดอย่างไม่ค่อยมั่นใจ ท่านคงไม่ทำร้ายท่านหมอใช่หรือไม่ ทุกคนต่างมองหน้ากันอย่างไม่ค่อยเข้าใจในคำถามของสาวน้อย ทำไมพวกเราต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ คำถามนี้ฟาฮัดเป็นคนถามขึ้นมา ก็เพราะฟิซ่าสิ มันมักหาว่าท่านหมอคือตัวปัญหา ชาลินีหันไปสบตาจอมราชัน พวกเราไม่ช่วย เจ้าวางใจเถอะ รีบพาเราไปพบท่านหมอได้แล้ว แม้ว่าชาลินีจะบอกด้วยความเอื้ออารีแต่เด็กสาวก็ยังแบมือตรงหน้าของฟาฮัด ค่านำทางของข้าล่ะ ฟาฮัดจ้องหน้าเด็กสาวเขม็ง นางทั้งเจ้าเล่ห์และรู้มาก จึงถูกมองด้วยสายตาเอือมระอา แต่ไม่ว่าอะไร ล้วงมือเข้าไปหยิบถุงเงินที่เจ้าตัวแสบเพิ่งจะขโมยไปและได้คืนมา เขาวางทองลงบนมือของนางหนึ่งเหรียญ จามีนายกทองนั้นขึ้นมากัดดู ดวงตากลมโตสุกใส ทองของจริงเลยนะเนี่ย อย่ามัวมาชักช้าน่า รีบพาพวกข้าไปพบท่านหมอเร็วๆเถอะ ได้เลย และแล้วทุกคนก็ได้พบท่านหมอ เพื่อนที่ส่งจดหมายมาให้ฟาฮัด หมอสมุนไพรที่ชื่อคาน เมื่อได้เจอกับฟาฮัดก็กอดกันทำเอาคนนำทางได้แต่งง แต่ฟาฮัดแอบพาเพื่อนไปกระซิบบอกว่าไม่ให้เขาตื่นตกใจเรื่องการมาของจอมราชัน เพราะต้องการมาสืบเรื่องของฟิซ่า ที่ว่า กำลังคดโกงประชาชน และคานก็ให้การร่วมมือเป็นอย่างดี เมื่อทุกคนได้เห็นบรรดาคนป่วยและลงมือช่วยเหลือกันตามที่ช่วยเหลือได้ ชาลินีเห็นว่า คนที่ให้ความช่วยเหลือมากที่สุดนั้นคือจามิน่า เด็กสาวตัวน้อย เป็นงาน ช่วยงานของท่านหมออย่างขันแข็งและรู้งานรู้การที่สุด เมื่อกลับถึงที่พัก เท่าที่พอจะหาได้ในเมืองที่แสนจะอัตคัดนั้น ชาลินีก็เอ่ยกับองค์ฮาซัน สงสารคนของที่นี่เหลือเกิน ทุกคนคงลำบากกันมาก เจ้าอย่าได้ห่วงไปเลย ตอนนี้ข้ามาถึงที่นี่แล้ว ข้าจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด แต่ แต่อะไร ท่าทางของชาลินีค่อนข้างอึกอัก ได้ยินมาว่าฟีซ่าคนนี้เป็นญาติของฟาริดา นางเป็นคนโปรดของพระองค์ ไม่รู้ทำไมเธอถึงรู้สึกขัดใจนัก เมื่อพูดถึงคนโปรดของพระองค์คนนี้ และหลายครั้งที่ฟาริดาจะทำท่าหึงหวง และว่ากระทบกระแทกกับเธอหลายครั้ง ว่าอีกไม่นานองค์ฮาซันก็จะเบื่อเธอในวันใดวันหนึ่ง และทิ้งเธอเหมือนนางในฮาเร็มคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นใคร เมื่อข้ารู้ว่ามันทำผิดข้าก็จะลงโทษมัน อย่างไม่ไว้หน้า ว่าแต่เจ้าเถอะ พระองค์ก้มพักลงมาสบตาเธอ ก่อนจะ เชยคางเธอด้วยข้อดัชนี เหนื่อยไหม หิวหรือยัง คำถามนั้น ทำให้หัวใจที่เคยต่อต้านพระองค์อ่อนไหว เพคะ แม้จะสบเนตรกับพระองค์แต่ยังมีแววเอียงอาย ข้าสั่งอาหารมาแล้ว แต่ก่อนที่ข้าจะได้กินอาหาร ขอข้ากินเจ้าให้หายหิวก่อนได้หรือไม่ ความจริงพระองค์ไม่ต้องขออนุญาตเลยสักนิด ในเมื่อพระองค์ก้มลงจุมพิตเธออย่างโหยหิว ก่อนจะย่อองค์ลงเพื่ออุ้มร่างแน่งน้อยเข้าไปในโซนด้านในที่มีคนเตรียมน้ำเอาไว้ให้อาบ พระองค์ลูบไล้เนื้อตัวของเธอ ช่วยทำความสะอาดอย่างนุ่มนวลก่อนจะพาเธอออกมาเพื่อหาความสุขใส่กันอย่างกระหายหิว ชาลินีแม้จะเคยต่อต้านพระองค์ แต่ก็ห้ามไม่ได้ เมื่อร่างกายของเธอก็ต้องการบทรักที่แสนสิเนหานั้นเช่นกัน เธอปล่อยกายปล่อยใจให้พระองค์กลืนกิน กระทั่งเวลาผ่านไป ทั้งคู่ก็ได้รับความสุขไปตามๆกัน ก่อนที่จะได้อิ่มท้องอย่างจริงๆจังๆในเวลาที่อาหารถูกนำมาเสิร์ฟ ไม่นานนักพวกทหารที่รอซุ่มอยู่ไม่ห่างก็ได้รับพระบัญชาให้เข้ามาสมทบในเมือง บรรดาประชาชนต่างพากันมองไปยังกองทหารที่เข้ามาในเมืองอย่างอยากรู้อยากเห็น แต่สิ่งที่ทำให้จามีน่าตกใจแทบสิ้นสตินั้นก็คือพ่อค้าและภรรยาที่ตนเคยรู้จัก ลงมาจากรถม้าด้วยชุดเสื้อผ้าแพรพรรณเนื้อดี แม้แต่สร้อยเพชรนิลจินดาที่ประดับประดาอยู่บนตัวนั้นทำให้จามีน่าตาโตเท่าไข่ห่าน เหมือนประชาชนคนอื่นๆ จามีน่าค่อยๆเดินถอยหลัง ตายละ ตายแน่ๆ ข้าขโมยทองของใครกันละนี่ จามีน่าเตรียมใส่เกียร์สุนัข แต่คนที่ไวกว่านั้นคือฟาฮัด เขาจับแขนสาวน้อยเอาไว้เสียก่อนด้วยความรวดเร็ว จะรีบไปไหน จามีน่า เจ้าไม่ใช่หรือที่บอกว่าไม่กลัวท่านจอมราชัน นี่ไง พระองค์มาถึงที่นี่แล้ว เจ้าก็มาฟังคำตัดสินของพระองค์ด้วยสิ จามีน่าสีหน้าซีดเซียว ใบหน้าที่เคยลองดีอวดดี เลื่อนหลุดหายเหมือนสวมหน้ากาก ทว่าจู่ๆก็มีเสียงเอะอะโวยวายของเจ้าเมือง พวกเจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงถึงได้บุกรุกเข้ามาในบ้านเมืองของข้า ไม่รู้หรือไงว่าข้านั้นน่ะเป็นใคร ทหารตวัดดาบออกมาจ่อคอเจ้าฟิซ่าที่เสนอหน้าเข้ามาบอกว่าเป็นเจ้าเมือง แล้วเจ้าล่ะ กล้าดียังไงกันอยู่ต่อหน้าพักองค์ฮาซันและยังไม่คุกเข่าอีก ทหารร่างกายกำยำประกาศถามเสียงกร้าว ฟิซ่า หน้าตาเลิ่กลั่กหันไปมองจอมราชันที่ส่งสายตาคาดโทษมายังตนเอง แต่บรรดาประชาชนที่ได้รับรู้ว่าพระองค์นั้นคือใครก็ต่างก้มลงกราบกรานและส่งเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญ ผิดกับฟิซ่าที่หน้าซีดเซียวขาสั่น คุกเข่าอย่างอ่อนแรง ดุจดังวัวสันหลังหวะที่รู้ความผิดของตน องค์ฮาซัน จะมีหน้าครางออกมา หน้าซีดยิ่งกว่าซีดจนฟาฮัดได้แต่ตบหลังตบไหล่สาวน้อย ให้ใจเย็นลง ขณะที่องค์ฮาซันเข้าประจำที่ ที่นั่งที่เคยเป็นของฟิซ่ามาก่อน พระองค์จ้องหน้าคนโฉดที่ขัดคำสั่งของพระองค์ทำให้ประชาชนของพระองค์ต้องลำบากแร้นแค้น เก็บภาษีและยึดบ้านยึดที่ดิน ให้เป็นของตนเองก่อนจะให้ทหารอ่านรายการที่ได้ลงบันทึกเอาไว้จากปากคำของประชาชน ตลอดเวลาที่พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่นี่ ประชาชนแต่ละคนก็มีเรื่องมากมาย จนนับข้อหาไม่ไหว คนที่ได้ฟังได้แต่สลดหดหู่ใจที่ได้รู้ว่า ขุนนางคนนี้ช่างฉ้อฉลเพียงไร จบแล้วนะคะ เชลยรักจอมราชันเนอะตอนที่ 14 ขอบคุณ ที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะ ขอบคุณผู้ที่มีมาติดตามใหม่ๆนะ อาจจะไม่รู้จักตานะคะ ก็ ตาแนะนำตัวไปแล้วนะว่าตาเป็นใคร แต่ตาขอบอกเลยนะ ตาเป็นคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตาจะใช้เวลาเพื่อมาเขียนนิยาย ตอนละเท่านี้แหละ 10 นาที นะคะ เพราะอะไร เพราะ YouTube มีกฎเยอะ เพราะ 10 นาทีนี้ จะเขียนได้ไม่จบ นะคะ หลบเลี่ยง ข้อตำหนิข้อห้ามของ YouTube ได้ง่าย นะคะ และยังมีอีกว่า ที่ตาเขียนสั้นๆ เป็นเพราะตามีเวลาแค่นี้ ตาไม่ได้เก่งนะคะ เนาะ ตาไม่ได้เก่ง ตาเขียนเท่าที่ตาจะเขียนได้ มีเวลาเท่าที่ตาจะทำได้ ตาก็ทำเนาะ ทำด้วยใจรักนะคะ อย่าติอย่าติงตามากนักเลย ตา จะร้องไห้อยู่แล้วเนาะ คือ คำว่าอะไรก็ดีหมด แต่ มันแปลว่าไม่หมด นะคะ ขออภัยด้วยเนาะ ตาไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใคร แต่ว่า มันจะแย่อยู่แล้วค่ะ ตาไม่อยากเขียนแล้วเนาะ เรื่องของเรื่องคือตาแทบไม่อยากเขียน คือไม่มีแรงไม่มีกำลังแล้วเนาะ ตาโดนติบ่อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะตาไม่มีเงิน ตาไม่มีเงินไป ซื้อเครื่องมือสื่อสารที่จะทำให้เสียงของตาน่ะดีขึ้น ไม่มีเวลาไปนอนพักผ่อน นะคะ คุณฟังนิยายของตาฟรีทุกเรื่องเลยนะคะ เข้ามาใน YouTube ของตา ฟรีทุกเรื่องเลยค่ะ เสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตของคุณเท่านั้น แต่คุณก็ยังติเนาะ ตาก็น้อมรับคำนะคะ แต่ว่ามันก็กระทบจิตใจเนาะ กระทบจิตใจที่ว่าตาไม่มีปัญญาทำให้ดีกว่านี้ได้ เพราะตาเองก็มีเท่านี้นะคะ ก็ตาถึงได้ขอทุกคลิปนะคะว่าขอให้ช่วยชมผู้สนับสนุนเนาะ เพราะเราก็เหลือกันอยู่แค่นี้เนาะ ตาก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ตาก็เจ็บเป็นเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าบั่นทอนจิตใจตาเลยเนาะ อะไรก็ดีหมด อย่าใช้คำนี้เลยค่ะ อะไรก็ดีหมดแต่ อะไรก็ดีหมดแต่ มันไม่ได้แปลว่าดีหมดค่ะ ขออภัยด้วยเนาะที่ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดแต่ว่า มันกระทบใจตาจริงๆเนาะ มันจะแย่อยู่แล้วค่ะ เดือนนี้ตาก็ไม่ได้100 เหรียญเนาะ ก็คือมันก็จะไปทบกับเดือนที่แล้วนั่นแหละ ตาต้องขอโทษที่ตาไม่เก่งพอเท่ากับช่องใหญ่ๆ ตาทำได้เท่าที่ตาจะทำเนาะ ได้โปรดให้โอกาสตาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าใช้คำแบบนี้กับตาเลยเนาะ สงสารตาเถอะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ